แซ่บปีกไก่
Going out, okay?
หืม
Going out.
Why? Stop rain?
Yeah, stop doing. Going out, and I got myself all by myself too. Okay,
โอเค
bye.
แต่ได้มีคำ
Oh, I forgot to give you something.
นะ
Oh, okay, don't do bad things and don't, don't go in your car, Shumia.
โฮรัม สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับโอ้
I love you so much.
สวัสดีครับลุงป้านาอาก่อนแล้วลูกน้ำพันไหนวัดดีแล้วยังมาหอมแก้มแม่
Wait, cap.
ออกไปเล่นข้างนอกจ้ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาพอกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นมื้อนี้นัดได้เมนูอาหารแลงเนาะค่ะต้านลมหนาวเนาะค่ะพี่น้องฝนตกแห้งจ้ะพี่น้องลมก็แห้งค่ะพี่น้องมื้อนี้นัดได้ตำแครอทจ้ะพี่น้องใส่บักกอกค่ะแล้วก็ใส่บักเขือเปราะนะจ๊ะแล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะปีกไก่ท่อนบนแล้วก็ปีกไก่ท่อนล่างท่อนกลางเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนี่ยมาเด้อจ้ะทอดใหม่ๆค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ตำแครอทแซ่บๆค่ะมาแล้วก็มีเส้นหมี่ลวกเนาะค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามากินกะนัดพี่น้องจ้าฟังไทยฟังลาวพี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะพี่น้องมากินกะนัดเด้อจ้ะเส้นหมี่มาเด้อจ้ะพี่น้องอืมน้ำลายแตกพี่น้องไก่กรอบๆแล้วค่ะพี่น้องทอดใหม่ๆจ้ะมาเด้อจ้ะอืม มาเลยจ้ะพี่น้องจ้า มื่นเลยจ้ะพี่น้องต้องถนัด แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ก็เส้นหมี่ลวก อืม คิดว่าจะมันเนี่ย ตำแค่เราก็แซ่บไปอีกแบบจ้ะ อืม มันมีเขาจะพี่น้องกินแบบนี้ อาหารแรงงัด มาเด้อจ้ะ อืม แซ่บ เรื่องแทะกระดูกไก่นัดมักจ้ะพี่น้อง <laughs> มักกินมักแทะ มะกอก เปรี้ยว แซ่บ มาเด้อจ้ะ มาใส่กันกินปีกไก่ทอดน้ำปลาแซ่บๆ แห้งแท้แห้งมันพี่น้อง มาเด้อจ้ะคนละอันคนละอัน ทอดหลายอยู่ แซ่บ ใส่พริกสิบกว่าเม็ดจ้ะพี่น้อง ก็เผ็ดอยู่ อืม มันก็ข้าวเหนียวห่อนๆก็แซ่บนะจ๊ะ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว แซ่บปีกไก่
Going out, okay?
หืม
Going out.
Why? Stop rain?
Yeah, stop doing. Going out and I got myself all by myself cheese. Okay,
โอเค
bye.
แต่ต้องมีคำ
Oh, I forgot to give you something.
นะ
Oh, okay, don't do bad things and don't, don't go in your car, Shania.
Hold on. สวัสดีครับ
Ooh.
โกยังสั้น
Come in here.
มาเซสวัสดีครับลุงปานาอาก่อนเร็ว
Sorry, cat.
No ลุงปานาอา no see hold on take this off ลูกไส้นัดค่ะ Come on here ลูก Come on สวัสดีครับลุงสวัสดีครับโอ้
I love you so much.
สวัสดีครับลุงปานาอาก่อนเร็วลูกน้ำพันหน่อยวัดดีเลยยามมาหอมแก้มแม่
Wait, cat.
ออกไปเล่นข้างนอกก็อิ่มละค่ะ
พี่น้องจ้ะ
กินแต่ปีกไก่ท่อนกลางจนเพลินกับพี่น้อง ปีกไก่ท่อนบนน้ำพันได้กินอยู่ เดี๋ยวนาสิเก็บไปกินต่อเนาะค่ะพี่น้องจ๋าจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้า สำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ